วันนี้ผมจะพามากินข้าวต้มแห้งในคฤหาสน์กันครับผม ร้านข้าวต้มแห้งคุณนิว บอกเลยครับเมนูที่นี่โคตรน่ากินไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มแห้งรวมหมู ราดหน้าเส้นกรอบน้ำแดงคะน้าฮ่องกงหอยเป๋าฮื้อเต้าหู้คั่วพริกเกลือ สุกี้แห้ง ซี่โครงหม่าล่า ไก่ผัดเม็ดมะม่วง หมูสับเกียมบ๊วย ให้พี่นิวแนะนำเมนูหน่อยเต็มไปหมดเลย
ครับ เอาเมนูไหนก่อนดี
signature ของทางร้านเลย
เจอทางร้านก็ต้องเป็นข้าวต้มแห้ง
ข้าวต้มแห้ง นี่คือข้าวต้มแห้งอะไรครับ
เป็นรวมหมูครับรวมหมู
รวมหมูก็จะมี
หมูสับ
หมูสับ
กระดูกหมูหมูทอดปลาเต็งกากหมูครับ
ครับ กากหมูด้วย
ที่ร้านเราจะมีน้ำจิ้มสองแบบเป็นซีฟู้ดกับเต้าเจี้ยว แล้วแต่คนชอบ
อ๋อ ครับ
ต้องคลุกให้ทั่วก่อน
อ๋อหมายถึงว่าราดน้ำจิ้ม
ห้ามห้ามราดลงไปอ่า
ห้ามราดด้วยอ่า
มันจะมีซอสอยู่ตรงกลาง
คือตัวข้าวเนี่ยมีเหมือนซอสหรือเหมือน
มีซอสสูตรพิเศษแล้วก็ทานได้เลย รับประทานได้เลย
เอาแล้วน้ำจิ้มอ่ะ
น้ำจิ้มชิมก่อนมีรสชาติอยู่แล้ว
อ๋อ
จะ คุณก็จะกินน้ำจิ้มอย่างเดียว
อ๋อ
คุณต้องกินแบบธรรมไอ้ไอ้นี่ก่อน original ก่อนเออ
อ๋อ original ก่อน เดี๋ยวค่อยกินน้ำจิ้ม
ถ้ายิ่งโดนกากหมูยิ่งอร่อย
มันมีความเค็มๆหวานๆของซอสหอม
หอมอยู่แล้ว
ไอตอนนี้หอมบอกไม่ถูกแฮะมันหอมอะไรอ่ะหอมซีอิ๊วเหรอ
ไม่บอกไม่ได้
อ้าวไปกักซะแล้วบอกไม่ได้อ่ะ
<laughs>
มันมีความหอมอะไรสักอย่างที่เป็นเครื่องปรุง
คืองี้ผมใส่เครื่องปรุงเนี่ยประมาณแปดถึงสิบอย่าง
โอ้โหไปหาเอาเองว่าคืออะไร
ผมมั่วเอาเมื่อก่อนนะแต่พอมั่วปุ๊บอร่อย แต่
อืมอืม
มั่วนี่ต้องมั่วตั้งแปดปีที่แล้วนะต้องแบบเปิดแรก
อันนี้ผมลองลองจิ้มน้ำจิ้มดูลองใส่น้ำจิ้มอ่าอ่าอ่านี่นี่นี่ประมาณนี้
ๆแต่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวร้านเราไม่เค็มแน่นอน
ก็คือเค็มมากไม่ใช่ธรรมดา
ไม่เค็มไม่น่าจะไม่เค็ม
ไม่เค็มไม่เค็มอ่ะลองดู
ไม่เพราะว่าใส่น้ำเยอะไงเปลือง
อืมอุ้ยอืมอันนี้มันก็ดีกินด้วยกันไหม
มันอีก feel นึง ทำทุกวันจนเห็นก็ผมก็อิ่มแล้ว
ก็ดีอันนี้ไม่ได้อวยเออพอมันโดนกินกากหมูแล้วคือมันหอมมันมีความหอมเตะจมูกเต้าเจี้ยวมันก็จะมีมิติอีกมิติหนึ่งมีความเข้มข้นเพิ่มอีกดอกหนึ่ง
ใช่ ถูกต้อง
อุ้ยอันนี้คือเมนู signature ของที่นี่เลยคือ
เนเจอร์ใช่
ใครมาต้องสั่งบอกเลยเมนูต้องสั่ง
อ่า
อ่ะต่อไป
อ่ะเอานี่ก่อนไหมราดหน้าก่อนดีกว่า
อันไหนบ้าง นี่คือราดหน้าเส้นกรอบคือเอาเส้นใหญ่ไปทอดกรอบลองลอง
เป็นราดหน้าแบบฮ่องกงอ่ะอ่า
ชิมแบบเปล่าๆดูอุ้ยมีน้ำน้ำน้ำราดดีเนี่ยอืม
ของเราจะไปออกฮ่องกงไงฮ่องกงนี่คือเขาจะไม่ใส่เต้าเจี้ยว
อืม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 
อ่าที่ไทยจะใส่เต้าเจี้ยว
ผมก็เลยบอกว่ากลิ่นมันมันไม่ได้กลิ่นเต้าเจี้ยวเลย
ไม่ใช่ไม่มีเต้าเจี้ยวเลย
มันเป็น feel ราดหน้าที่เราไม่เคยกินแบบเนี้ย
ใช่
ปกติเขาจะเต้าเจี้ยวหนักๆหน่อยรู้สึกว่าว้าวคือปกติราดหน้าเส้นกรอบเส้นใหญ่มันจะติดฟันปกติผมกินอะทุกเจ้าเลยติดฟันแต่อันนี้ไม่ติด
ตอนแรกก็ติดโดนโดนด่าไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
โดน
อ๋อคือตอนแรกติดไปแล้ว
แต่เราไปเปลี่ยนยี่ห้อมันไง
อื มอ๋อคืออดีตก็เคยติดแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยอันเนี้ยไม่ติด
ติด คือราดหน้าเส้นใหญ่เนี่ยมันจะมีเส้นแบบผัดกับเส้นแบบเอาไว้ทอดมันจะมีสองแบบผมไปเอาเส้นผัดมาทอดมันก็เลยติดฟัน
อ๋อ มาทอด อ๋ออ๋อที่เขาติดติดอ่ะคือเอาผัดมาทอด
ใช่ใช่ ใช่ไปลองเปลี่ยนยี่ห้อดู
อ๋อ
อันนี้แนะนำประสบการณ์โดนด่ามาละ
อ๋อโดนด่ามาแล้วก็เลยเปลี่ยนอันนี้ถือว่าโอเค
โดน โอเค
เราปรับปรุงตาม feedback ลูกค้าอันนี้ถือว่าต้องสั่งเมนูต้องสั่งอันไหนอีกครับ
ใช่ อ่ะ เอาเต้าหู้ก่อนเต้าหู้คลุกพริกเกลืออ่า
เต้าหู้
กระเทียม
นี่คือเต้าหู้คั่วพริกเกลือ
ใช่ทอดกรอบ
ลองดู อืมตัวเครื่องมันหอมนะ
แค่เอากระเทียมอ่ะกับใส่ในข้าวต้มแห้งก็อร่อยละ
พี่นิวปรุงในกระเทียมแล้วก็มาคลุกเต้าหู้เหมือนเป็นเต้าหู้แบบกรอบๆแล้วก็ข้างในยังนุ่มๆคัสตาร์ดหน่อยกินด้วยกันไหมครับ
อะแดปกันใช่ ใช่ ใช่ เอามา
ลองชิมดูตอนนี้พี่นิวไม่ได้ทำไง
ไม่ได้ทำถ้าทำเลยไม่กิน
อืม อ๋อ
เบื่อ อืม
<laughs> อร่อยไหมครับอร่อยโอเคต้องอย่างนั้นจากเต้าหู้ต่อไปเป็นอะไร
อร่อย อ่ะเอาใกล้ๆก่อนเลยนี่สุกี้แห้ง
ซุกี้แห้งแต่ปกติเวลาผมเห็นซุกี้แห้งเขาจะมีผัดมีความเป็นซอสซอสป่ะแต่อันนี้มันดูแห้งวะ
ผมผัดแห้งเลยคำว่าแห้งคือต้องแห้งเลย
เนี่ยแห้งๆเลยแต่มีน้ำจิ้มมาแยกให้แต่อันนี้คือปรุงแล้วใช่ไหม
อ่า มีแห้ง ปรุงแล้วครับ
คือเราสามารถกินแบบไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอย่างนี้ก็ได้
ปรุงเบา
อ่าปรุงเบาๆ อืมหอมกระทะเหมือนผัดอยู่ตรงนี้เลยทุกกลิ่นกระทะหอมมาก
ๆกินแล้วมันไม่เลี่ยนอ่ะมันกินได้เรื่อย
คือตอนนี้ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มสุกี้อ่ะมันมีความเหมือนผัดวุ้นเส้นแต่มีกลิ่นของสุกี้นิดนึงหอมหอมกระทะรู้สึกว่ามันเป็นสุกี้แบบแปลกดีแปลกดีแล้วเมื่อกี้เห็นพี่นิวบอกว่าน้ำจิ้มพี่นิวทำเอง
ๆใช่ ทำเองครับ
ก็คือนั่งปั่นอยู่ตรงเนี้ย
นั่งปั่น
นี่นี่น้ำจิ้มอยู่นี่ทำเองปลูกวัตถุดิบเองเลย
ใช่
ไม่ใช่ซื้อวัตถุดิบมา
ผักบุ้งก็ปลูกเองทุย
<laughs> ใส่น้ำจิ้มไปเป็นไง
เอาไปลอง
อืม
นี่ผมยังน้ำลายไหลเลยเนี่ยคือเห็นแล้วน้ำลายเราตั้งใจทำมากสุกี้เนี่ยแบบผมชอบวุ้นเส้นร้านผมเอางี้ดีกว่าเราเป็นคนชอบทำอาหารแบบ feel ผัดๆอยู่แล้วไง
อ๋อวอกวอกหน่อย
แล้วอ่าแล้วพอมาเจออย่างงี้อะไรที่เข้ากับเรามากเลย
ดีเหมือนกันนะพี่จะชมร้านตัวเอง
ผม ไม่อันเนี้ยอย่างอื่นไม่ค่อยชมเท่าไหร่ชมแค่อันเนี้ย
<laughs> อ๋
ชมแค่อันนี้อย่างเดียว
อ อุ้ยแม่แต่อันเนี้ยอร่อยจริงไม่เหมือนใครอันนี้ผมรู้สึกว่าไม่เหมือนใครเพราะกลิ่นกระทะมันหอมน้ำจิ้มสุกี้คือเข้มข้นแบบอารมณ์แบบไม่ได้ผสมน้ำเพิ่มหรือหรือว่าเติมเหมือนกัน
ชมแค่นี้ เออ ไม่มี
ไม่มีนิดนึง
ไม่มีเลย
ไม่มีด้วย
ใช่ผักมันมีน้ำอยู่แล้วไง
อ๋อ
แล้ววุ้นเส้นมันก็แช่น้ำมาแล้ว
อ่าเพราะเดี๋ยวถ้าน้ำเยอะเดี๋ยวมัน
มันจะแฉะ
เดี๋ยวมันจะแฉะไปอุ้ยแต่น้ำจิ้มอร่อย
ใช่ มันคือมันผัดออกมามันรีดน้ำออกน้ำมันน้ำผักมันก็มีน้ำมันก็พอดีกันแล้วแล้วก็ปรุงรสชาติไป
อืม อ๋อ ปกติเขาจะแฉะแฉะอันนี้ไม่มีจานไม่มีไม่มีน้ำเลย
ใช่ ไม่มีและอาหารร้านผมไม่มีมันไม่ค่อยไม่ต้องไม่ค่อยมันอ่ะไม่มีมันไม่ใช่มันไม่ค่อยมัน
อ่าไม่ค่อยมันไม่ค่อยเลี่ยน
เออใช่
อุ้ย
ลูกค้าบอกว่าอย่าเอามันนะไม่มีมัน
แล้วพี่เอามันไหม
มีเจ้าของร้านมันอยู่คนเดียว
<laughs> เมนูต่อไป
คะน้าเป่าฮื้อ
คะน้าคะน้าฮ่องกงนะครับ
คะน้าฮ่องกง
คะน้าฮ่องกงเป่าฮื้อเป่าฮื้อนี่คือ
เป่าฮื้อนี่คือหอยเป่าฮื้อเลย
หอยเป่าฮื้อ ที่ผมมาถ่ายนี่คือพี่ให้เยอะอย่างนี้หรือว่าปกติพี่ให้อย่างนี้อยู่แล้ว
ให้อยู่แล้ว
หอมมากเอามาวางเนี่ยกลิ่นมันผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือกลิ่นอะไรนะแต่มันหอมมากต้องลองชิมดูก่อน
อันนี้แบบภัตตาคารเลย
อืมแต่ผมรู้สึกว่าน้ำราดมัน
เข้มข้นกว่า
ใช่
ใช่
น้ำราดเข้มข้นแล้วก็มันมีกลิ่นอะไรกลิ่นเอกลักษณ์สักอย่างอะคือผมไม่รู้เลย
เป็นพวกเป็นเหล้าจีนอะไรพวกนี้
อืมโอ้โหน้ำราดนี้ดีมากคือรสชาติก็จะมีความเค็มหวานกลมกล่อมแหละคือเบสอาหารจีนหรืออาหารอะไรจะมีความเค็มหวานพี่ลองชิม
นะครับ
ว่า คิว ซี ลูกน้องพี่ตกหรือเปล่า
วันเกือบร้อยจานกูก็กูก็อิ่มแล้ว
<laughs> ลองดู
อืม
อร่อยไหมครับเออโอเคก็ถือว่าดีเป็นเจ้าของร้านมาชิมด้วยกันแล้วบอกอร่อยหูแต่อร่อยจริง
อร่อยมาก อร่อย ถ้าไม่อร่อยเราก็บอกไม่อร่อย
อ่ะ
ถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวจะเดินไปด่าเชฟ
<laughs> เดินไปด่าคนที่ทำแล้ว
เห็ดหอมที่ผมสั่งจากจีนนะสั่งมาจากจีนพ่อไปจีนสั่งมาทุกเดือน
ผมถามหน่อยทำไมต้องสั่งเห็ดหอมจากจีนเพราะอะไรทำไมในไทยก็มี
ดอกมันใหญ่กว่า
ดอกมันใหญ่กว่า
ใบมันใบมันใหญ่กว่านี่จากจีนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
โอ้ยไม่เป็นไรผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อแล้วจากจีนก็ได้อ่ะ
เห็ดหอมที่ไทยมันเล็กถ้าใหญ่มันก็แพง
อืม
original ก็คือของจีนอ่ะมันดีกว่า
มันมีความหอมกว่า
ถูก
ของไทยเหมือนมันจะกลิ่นอ่อนกว่านี้อันนี้กลิ่นมีความหอมเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงอันนี้อันต้องสั่งอันนี้สั่งโหจริงๆทุกเมนูที่ผ่านมาเนี้ยต้องสั่งหมดแหละอ่ะต่อไป
เป็นซี่โครงหม่าล่าซี่โครงหม่าล่าใช่
ซี่โครงหม่าล่าคือเป็นซี่โครงเอาไปย่างหรือเอาไปทอดหรือไปทำอะไร
เอาไปเอาไปตุ๋นก่อนประมาณห้าหกชั่วโมง
โห
แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปทอด
เอาซี่โครงไปตุ๋นแล้วก็เอาไปทอด
ตุ๋นให้นิ่มแล้วไปทอดไฟแรงไปทอดหนังมันจะกรอบคล้ายๆแบบพวกแบบเป็ดร่อนน่ะมันคือมันจะกรอบแล้วข้างในมันจะนุ่ม
ครับ อ่า แล้วก็โรยผงหม่าล่า
ผงหม่าล่าผงหม่าล่านี่ก็แบบจีนแท้ๆเลย
คือนำเข้ามาจากจีนซื้อมา
สั่ง Shopee
ผมก็สั่งได้ทั้งนั้นอ่ะ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อืมผมเข้าใจ feel แล้วผงหม่าล่าดีนะ
ดี
มันไม่เออว่ามันไม่เผ็ดแล้วมันหอม
เออ ชิมทุกวันเลยหม่าล่าตั้งแต่กลับจากฮ่องกงเลยกูกินหม่าล่าทุกวันเลย
หม่าล่านี้โคตรดีเลย
ใช่ไหม
มันมีความหอมแล้วมันเค็มๆไม่เผ็ดถ้าเลเวลเผ็ดก็อยู่ประมาณสักหนึ่งสักสอง
น้อยมาก
น้อยมากนะแต่มันหอมมันได้หอมแล้วที่พี่นิวบอกคือด้วยความที่เอาไปตุ๋น
ตุ๋น
และนำมาทอด
ก็เลยไม่เหนียว
มันกรอบข้างนอกมันกรอบมากแต่ข้างในก็คือนุ่มเออว่ะผมเพิ่งรู้เหมือนกันวิธีการทำนึกว่าปกติเอาไปตุ๋นอย่างเดียวแล้วก็เอามาคลุก
เอาจริงๆมั้ยเขาไม่ไม่ค่อยมีใครขายเมนูเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเขาว่ามันวุ่นวายแต่ผมโชคดีตรงนี้ผมเอาละเอาอาหารในร้านผมอะมาได้เพราะว่ามันมีซี่โครงนี่ไงในในข้าวต้มแห้งอะมันตุ๋นอยู่แล้วมันนุ่มอยู่แล้วเราก็เอ๊ะ
อืม อืม อ๋อข้าวต้มแห้งจะมีซี่โครงอยู่แล้วอ๋อเพิ่มมูลค่ามันอีกหน่อยนึง
ใช่กลายเป็นดีขึ้นมา
เออ
ผมนั่งคิดสูตรจนโหเป็นบ้าอยู่คนเดียว
ตอนนี้หายแล้ว
หายละ
โอเคถือว่าดีเออ
ตอนนี้เป็นโรคอื่นแล้ว
<laughs> อืมอร่อยดุดยิ้มเลยโคตรเด็ดอันนี้เด็ดมากต่อไป
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
มันเป็นไก่ผัดเม็ดมะม่วงสไตล์ไหนทำไมมันสีมันดูไม่คุ้นชินกับที่เราเคยกินมาก่อน
สไตล์ สไตล์คุณนิว
อ่ะโอเคได้คำตอบแล้ว
เออ
เป็นผัดไก่ผัดเม็ดมะม่วงสไตล์คุณนิว
เอาไก่ไปทอดนะ
อันนี้จะเป็นแบบสไตล์แบบเคลือบซอสมา อืมรสชาตินี้ผมไม่เคยกินอ่ะมันเป็น feel แบบเค็มๆแล้วติดหวานนิดๆไปปลายๆแล้วก็หอมพริกไทยหนักๆเอาเป็นพริกไทยแบบใส่เยอะๆหนักๆเครื่องหนักๆแต่มันผมรู้สึกว่ามันไม่เลี่ยนอ่ะเพราะว่าไก่ผัดเม็ดมะม่วงมันปกติที่เรากินมันจะเป็นแบบส้มๆแล้วก็เยิ้มๆน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันเยิ้มแต่อันเนี้ยมันเป็น feel แบบจีนผัดแห้งๆร่วนๆเน้นเป็นเครื่อง
แต่ไม่แต่ไม่จืดนะนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่จืดนี่คือเข้มข้นมาก ติดหนัง
ต้องติดหนังแต่คือชิ้นหนึ่งอะสะโพกอะหนังมันจะมีนิดเดียว
อ่ะ
ต้องหาตรงที่มันเป็นหนังมันจะกรอบเออเนี่ย
โอ้โห
ต้องหาตรงติดหนังใช่
ฟู ฟูนุ่มอืมทำไมพี่ไม่เอาแต่หนังมาทำอย่างนี้ดู
ไม่มีดิ
<laughs> หนังโคตรดีเลยกรอบมากอันนี้ใช้เวลาทอดนานอยู่แต่เนื้อไม่ได้แข็งนะ
ไม่แข็ง
ถึงแม้หนังจะกรอบฟูแต่เนื้อไม่ได้แข็งเป็นกับแกล้มชั้นดีเลยเมนูนี้กินได้ยันหว่างยังไม่จบต่อไปหมูสับเกี่ยมบ๊วยนี่พี่นิวบอกว่าขายดีของทางร้าน
ขายดีมาก
ขายดีมากอันนี้ก็คือถ้าดูในเบ็ดแล้วคือมีแค่หมูสับกับบ๊วย เออมันไม่เปรี้ยวโดด
ไม่โดดเรื่อยๆไง
เออ
คำแรกถ้าเกิดเราเค็มไปเปรี้ยวไป
เปรี้ยวไป
คำแรกอร่อยคำต่อไปไม่กินละ
เออผมก็จะบอกว่าปกติเวลาผมกินร้านอื่นอ่ะมันจะเปรี้ยวมันก็เปรี้ยวนำเลยคือมันอร่อยนะเปรี้ยวแบบเปรี้ยวซดไปได้สักถ้วยเล็กๆเนี้ยเริ่มแบบไม่เอาละ
เออไม่ไหวละ
แต่อันเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวแบบกลมกล่อมเปรี้ยวแบบเล็กๆแต่ยังมีความเปรี้ยวอยู่น่าจะใส่แบบพวกมันพวกอะไรเยอะมันก็จะมีกลิ่นของหมูกลิ่นของอะไรเงี้ย
มันหมูสามสิบเปอร์เซ็นต์บอกเขาได้คือไม่ได้มันเยอะเกินไปให้มันมันผสมนิดหน่อยพอ
อืม โอ้ยแต่มันซดได้เรื่อยๆเลยอะ
อ่า
ส่วนใหญ่เมนูที่นี่เหมือนเป็นเมนูกับแกล้มนะ
ใช่ก็กับข้าวด้วยกับแค่มันมีอีกหลายเมนูนะที่กินมานี่ชอบจานไหนสุดครับ
อ่า โหตอบยากเลยหลากหลายนะตอบไม่ได้เอาเป็นว่าอยากรู้ว่าจานไหนอร่อยก็ลองมากินดูกับร้านข้าวต้มแห้งคุณนิวที่นี่อยู่ที่ไหนผมมาผมก็หลงนะ
ซอยราษฎร์บูรณะยี่สิบสองถ้าเกิดตรงข้ามมาทะลุกันได้เป็นสุขสวัสดิ์ยี่สิบเก้า
เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้สำหรับคนที่สนใจอยากมาลองกินร้านข้าวต้มคุณนิวที่นั่งกินในพื้นที่คฤหาสน์มีอะไรฝากไหมพี่
ฝากข้าวต้มแม่คุณนิวด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามใน TikTok ด้วยข้าวต้มแม่คุณนิว
อ่ามี TikTok ด้วยแล้วฝากถึงบ้านข้างๆด้วยไหมครับ
ฝากถึงบ้านข้างด้วยครับบอกว่าเมื่อไหร่จะขายกูสักที <laughs> กูจะขยายร้านแล้ว กูจะกั้นรั้วแล้วไอ้สัตว์ <laughs>
<laughs> สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากมาลองกินร้านข้าวต้มแห้งคุณนิวอยู่ซอยราษฎร์บูรณะ ยี่สิบสอง เดี๋ยวผมทิ้ง location ไว้ให้บอกเลยใครสายกับแกล้มกินยันหว่างไม่ควรพลาด